ชวนเยาวชนคนไทยดีกว่านะฮะอายุ 15-25 ปีครับมาร่วมกันประกวด เป็นโครงการของทางสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมนะครับที่อยากจะเชิญชวนให้ทุกคนเนี่ยร่วมกันในโครงการจิตสำนึกรักเมืองไทยปีที่ 16 นะฮะชิงเงินรางวัลสูงกว่า 400,000 บาท ด้วยโครงการจิตสำนึกรักเมืองไทยปี 16 นะฮะเป็นโครงการต่อเนื่องครับของสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมนะครับเพื่อเป็นการสร้างสำนึกและการมีส่วนร่วมของประชาชนต่อสาธารณะ และก็เป็นการส่งเสริมให้เยาวชนเนี่ยนำความรู้ความสามารถความเข้าใจนะครับมาคิดสร้างสรรค์เป็นโครงการที่จะแก้ปัญหา หรือส่งเสริมชุมชนให้ดีขึ้น ซึ่งจะเป็นการเน้นนะครับการสร้างการมีส่วนร่วมของเยาวชน ด้วยการเปิดเวทีให้กับเยาวชนได้ร่วมกันสะท้อนแนวคิด มุมมองต่อสถานการณ์บ้านเมืองนะครับผ่านหัวข้อที่กำหนด เพื่อให้ส่งผลงานเข้ามาประกวดนะครับพร้อมกับชิงเงินรางวัลเนี่ย400,000 บาท เพื่อทำให้โครงการนี้เป็นจริง ทีนี้สำหรับเยาวชนครับอายุ 15-25 ปีที่สนใจที่จะเข้าร่วมโครงการนะฮะก็สามารถส่งผลงานได้ครับตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 26 พฤษภาคมนี้นะครับแล้วก็สามารถติดตามรายละเอียดได้ทางเว็บไซต์หรือ Facebook จิตสำนึกรักเมืองไทยครับ
อยากให้น้องๆเนี่ยได้เข้ามาเป็นครอบครัวของจิตสำนึก เป็นโครงการที่ทำให้ชุมชนเนี่ยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นเกือบทุกโครงการครับก็ในนามของสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมนะครับในฐานะที่จัดทำโครงการจิตสำนึกรักเมืองไทย ขอเรียนเชิญน้องๆ เยาวชนทุกท่าน แล้วก็ผู้ที่มีความสนใจเนี่ยเข้า ร่วมประกวดโดยส่งรายละเอียดดูรายละเอียดในโครงการเว็บไซต์ของโครงการจิตสำนึกหรือ Facebook โครงการจิตสำนึกนะครับ